พลอย
พี่พัดพิมอยู่นี่พี่พัดช่วยด้วย
พิมพ์
พี่พัด พี่พัดช่วยพิมด้วย พิมลงไม่ไหวพิมเจ็บขา
พิมพ์ พิมพ์เป็นคนบริจาคไตให้กับพี่ใช่ไหม พี่ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็ พี่อยากจะตอบแทนพิมพ์อะ
พี่พัดคะ พิมไม่ได้ต้องการเงินเป็นการตอบแทนหรอกนะ
แล้ว พิมพ์ต้องการอะไรเหรอ
เอาไว้ ถ้าพิมคิดได้ พิมจะบอกพี่นะ
ขอบคุณมากเลยนะ
พี่เป็นสามีพลอย แต่กลับช่วยผู้หญิงคนอื่นก่อนเนี่ย
พลอย พลอยพลอยลูก พลอย พลอยพลอยพลอย พลอย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm
คนไข้อาการสาหัสขนาดเนี้ยหมอเหมยกับหมอเป้ก็ลาคลอด คงจะมีแค่หมอพัดอะที่จะช่วยผ่าตัดได้
ฉันว่าแกรีบไปโทรหาหมอพัดเถอะ
พิมพ์ อาการเป็นยังไงบ้างอะดีขึ้นบ้างไหม
ยังเจ็บอยู่เลยค่ะพี่พัด
งั้นเดี๋ยวพิมพ์นอนพักก่อนนะเดี๋ยวก็ดีขึ้น ฮัลโหลสวัสดีครับ
หมอพัดคะมีเคสคนไข้ฉุกเฉินนะคะต้องการผ่าตัดด่วน
ให้หมอคนอื่นผ่าตัดแทนได้เลยนะพอดีว่าผมไม่ว่างอ่ะ
หมอพัดบอกว่าไม่ว่างอะสิ
ไงดีเนี่ย
โทรหาอีกรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพิมพ์นอนพักก่อนนะ เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นเอง
ค่ะ
นี่พยาบาล ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ว่างอ่ะ
พี่พัด นี่พลอยเองนะ พี่พัดมาช่วยพลอยหน่อยได้ไหม
พี่พัดคะ โอ๊ยอยู่ดีๆพิมพ์ก็เจ็บอะค่ะ
พลอย หมอคนไหนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แค่นี้นะพอดีว่าผมติดเคสอื่นอยู่อะ ปวดอยู่เหรอ งั้น เดี๋ยวพี่ให้พยาบาลมาดูอีกทีนะ
ค่ะพี่พัด
นอนพักก่อน
ผู้หญิงคนอื่น สำคัญกว่าพลอยกับลูกเหรอ
คนไข้คะ คนไข้คะ ความดันลดแล้วอะ
คนไข้เชิญทางนี้นะคะ